ในการเรียนรู้เรื่อง Metaverse เพื่อการศึกษานั้นนะคะ เราจะมาดูกัน 8 หัวข้อนะคะ ได้แก่หัวข้อที่ 1 Metaverse คืออะไร หัวข้อที่ 2 Trend Metaverse หัวข้อที่ 3 โลกเสมือนจริงหรือ Virtual World ค่ะ หัวข้อที่ 4 AR ค่ะ หัวข้อที่ 5 VR หัวข้อที่ 6 MR หัวข้อที่ 7 ควรใช้ AR VR MR ตอนไหน และหัวข้อสุดท้ายนะคะ การสร้างห้องเรียนด้วย Metaverse ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า Metaverse คืออะไร หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้นะคะ Metaverse นะคะ คือพื้นที่หรือโลกค่ะ ที่ผสานโลกทางกายภาพที่เราอยู่ เราจะเรียกว่า Physical World ค่ะ เข้ากับโลกเสมือนหรือ Virtual World นั่นเองค่ะ ทำให้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือเวลาใดก็ตาม เราจะสามารถเข้าไปพบปะ ไปพูดคุย ไปทำกิจกรรมต่างๆ และเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ใน Metaverse นั่นเองค่ะ เรามาดูในเรื่องของ Trends Metaverse กันนะคะ ในปัจจุบันค่ะ เทรนด์เรื่องเทคโนโลยี Metaverse เนี่ย ไม่ใช่แค่นิยายวิทยาศาสตร์ หรือว่าเรื่องล้ำอนาคตอีกต่อไปนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ขยับและแทรกซึมเข้ามาเรื่อยๆ ในวิถีชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีธุรกิจและบริการต่างๆ เข้าไปรองรับการใช้ชีวิตของเราบนโลกเสมือนจริงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบรากฐานเศรษฐกิจจากเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะ ผลงานศิลปะ NFT หรือว่า Non-Fungible Token นั่นเองค่ะ และสิ่งที่ 3 ที่ยกตัวอย่างมาก็คือสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ หรือว่า Digital Asset นั่นเองที่เป็นรูปแบบ 3 มิติหรือว่า 3D ที่ให้เราสามารถซื้อขายจับต้องและเป็นเจ้าของได้ในโลกเสมือนค่ะ คำศัพท์แรกนะคะ คำว่าโลกเสมือนจริงหรือว่า Virtual World ค่ะ โลกเสมือนจริงนะคะ คือโลกที่ตั้งอยู่บนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่สถานที่ที่มีอยู่จริงทางกายภาพ โดยโลกเสมือนจริงจะเชื่อมต่อผู้คนเข้าไว้ด้วยกันผ่านความเชื่อและเทคโนโลยีค่ะ ที่เรียกว่าสังคมเสมือนหรือชุมชนเสมือนจริงหรือ Virtual Community นั่นเองค่ะ คำศัพท์ต่อมานะคะก็คือ AR หรือว่า Augmented Reality นะคะ คือการนำความจริงเสมือนเข้ามาเสริมกับโลกของความเป็นจริงของเรานั่นเองนะคะ ดังตัวอย่างในรูปนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ AR หรือ Augmented Reality เนี่ยคือเทคโนโลยี Metaverse ที่จำลองวัตถุ3มิติค่ะ มาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา มาอยู่ในโลกของความเป็นจริง โดยเราจะสามารถมองเห็นได้ผ่านอุปกรณ์ เช่น แว่นตา กล้อง หรือสมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์ device อื่นๆ ค่ะ คำศัพท์ถัดมาก็คือคำว่า VR ค่ะ หรือว่า Virtual Reality นะคะ เจ้า VR หรือว่า Virtual Reality เนี่ย คือเทคโนโลยีที่จำลองสถานที่ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้เรารู้สึกเสมือนว่าเราเข้าไปอยู่ใน VR โลกเสมือนจริง หรือ Virtual World ได้ค่ะ เราสามารถที่จะโต้ตอบ Interact ต่างๆ ไม่ว่ากับสิ่งของ ผู้คน หรือสภาพแวดล้อมภายในโลกเสมือนจริง ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ และคำศัพท์ถัดมานะคะ ก็คือเจ้า MR หรือว่า Mixed Reality นั่นเองนะคะ ดูจากภาพก็จะดูออกแล้วใช่ไหมคะว่า Mixed Reality เนี่ยคืออะไร เจ้า Mixed Reality นะคะ หรือ MR เนี่ย ภาษาไทยมีชื่อว่าความเป็นจริงผสมค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันคือผสม หมายถึงเทคโนโลยีที่ผสานระหว่าง VR และ AR เข้าด้วยกันค่ะ เชื่อมโยงกันระหว่างโลกทางกายภาพ นั่นก็คือ Physical World ค่ะ เข้ากับโลกดิจิทัลหรือว่า Digital World นั่นเอง เพื่อให้เราเนี่ยได้รับประสบการณ์อย่างดื่มด่ำนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า Immersive Experience นั่นเองค่ะ โดยเราจะรู้สึกได้ถึงวัตถุและสถานที่ต่างๆจากทั้งสองโลก ซึ่งการกระทำของเราเนี่ยจะสามารถ interact นะคะ สามารถส่งผลถึงวัตถุในโลกเสมือนได้ด้วย รวมถึงปัจจัยอื่นๆ เช่น สภาพแวดล้อมต่างๆ ในโลกทางกายภาพเนี่ย ก็สามารถส่งผลต่อวัตถุในโลกเสมือนได้ด้วยเช่นกันค่ะ เจ้า MR นี้นะคะ หรือว่า Mixed Reality เนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงกลาง นั่นก็คือความเป็นจริงที่เอา AR กับ VR เข้ามาอยู่ด้วยกันค่ะ อาจจะมีโฮโลแกรมที่ลอยขึ้นมา ทำให้เราเนี่ยเห็นเหมือน AR แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ยังสามารถรับรู้สภาพแวดล้อมของตัวเราได้ และสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุทั้งแบบดิจิทัลและบนโลกเสมือนจริงได้ด้วยค่ะ ในขณะที่เราเนี่ยยังคงสถานะในโลกทางกายภาพเอาไว้อยู่นะคะ ที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยค่ะ เราจะเรียกว่าโฮโลแกรมค่ะ ซึ่งเราจะสามารถขยับไปมาได้นั่นเองค่ะ MR นะคะจะใช้งานได้ผ่านอุปกรณ์สวมใส่ที่มีเซ็นเซอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นตากึ่งโปร่งแสงนะคะ หรือ MR headset ค่ะ ก็ใช้ได้เช่นกัน ซึ่งเวลาเราใส่แว่นหรือว่าใส่ headset เนี่ยนะคะ เรายังสามารถมองเห็นโลกทางกายภาพหรือ Physical World ของเราได้อยู่ค่ะ แต่ก็ยังมองเห็นวัตถุหรือสภาพแวดล้อมในโลกเสมือนได้ด้วยเช่นกันนะคะ คำถามในหัวตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเราควรใช้ AR VR หรือ MR ตอนไหนบ้างนะคะ ก็เลยพยายามยก use case หรือว่าตัวอย่างการใช้งานมาให้ดูค่ะ สถานการณ์แรกนะคะ ถ้าสมมุติว่า user หรือผู้ใช้งานของเราเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่ได้เดินไปไหน ใช้การนั่งเป็นหลักค่ะ หรือไม่ต้องเห็นวัตถุจริงๆเนี่ย เจ้า VR ค่ะ เป็นตัวเลือกที่ดีที่ตอบโจทย์มากที่สุดค่ะ หรือถ้าผู้ใช้งานของเราเนี่ยต้องเดินไปมา มีโลกของความจริงเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวเนี้ย AR จะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ ตัวอย่างที่ทำให้มองเห็นภาพนะคะ นั่นก็คือ ตัวอย่างในเรื่องของเชิงการแพทย์ก็คือการผ่าตัดนั่นเองค่ะ สมมุติว่าถ้าในตอนฝึกนะคะ เราอาจจะใช้เจ้า VR ค่ะ เพื่อ ฝึกการผ่าตัด ฝึกให้เขานะคะ เห็นประสบการณ์และบรรยากาศจริงๆในการฝึกค่ะ เป็นการจำลองนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะต้องผ่าตัดจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย AR จะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากกว่า เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะตัดขาดจากโลกแห่งความเป็นจริงได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูการสร้างห้องเรียนเสมือนด้วย Metaverse นั่นเองค่ะ Metaverse Spatial นะคะ เป็นการสร้างโลกเสมือนจริงแบบ Virtual Reality ค่ะ เป็นการ นำมาใช้ในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ การจัดนิทรรศการหรือ Exhibition ก็ทำได้ค่ะ การจัด Meeting ประชุมต่างๆ หรือแม้กระทั่งการจัด อีเวนต์ออนไลน์ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ซึ่งเครื่องมือที่จะนำมาใช้สร้างห้องเรียนเสมือนด้วย Metaverse นะคะ นั่นก็คือ Spatial นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเจ้า Spatial เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูวิธีการสร้าง Metaverse นะคะ ด้วย แพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Spatial นั่นเองค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่พิมพ์คำว่า spatial.io นะคะ spatial.io นะคะ ตัวแรกนั่นเองค่ะ พอเรากดเข้ามานะคะ ให้เลือกคำว่า Spatial นะคะ มีแบบ ฟรีก็มีนะคะ แบบเสียเงินก็มีเช่นกัน สิทธิ์ในการใช้งานก็จะแตกต่างกันไป เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราจะพบหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีภาพเป็น 3D 3 มิติต่างๆค่ะ มีแนะนำต่างๆ หรือว่าห้องโลกเสมือนจริงหรือ Metaverse นะคะ ให้เราเข้าไปดูเยอะมากค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการล็อกอินค่ะ ก็คือกดล็อกอินในเวอร์ชันนี้นะคะ เขาจะมีให้เลือกระหว่าง Google Apple Email หรือว่ากดอื่นๆนะคะ ถ้าเรามีแพลตฟอร์มช่องทางนะคะ ที่เราต้องการจะล็อกอินอยู่แล้ว เราก็เลือกได้เลยค่ะ ในที่นี้ขอเลือกล็อกอินแบบ Google นะคะ ถ้าล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสังเกตได้ว่าจะมีเป็นรูปนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นหน้าของเรานะคะ ที่เราสามารถ custom ได้นะคะ ว่าอยากได้หน้าตาแบบไหน อยากได้ชื่อแบบไหนค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นเบนซี่นั่นเองนะคะ เป็นของอาจารย์เองนะคะ เราก็จะสามารถดูโปรไฟล์ของเราได้นะคะ เข้าไปที่สตูดิโอได้ หรือมี optional อื่นๆให้เลือกมากมาย แล้วสุดท้ายก็คือ log out ออกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์แต่ละอันนะคะ ตัวอย่างให้พอเห็นภาพว่า แล้วเราจะสร้างห้องเรียนออนไลน์ของเราด้วย Metaverse เนี่ยอย่างไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนการสร้างนะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ ให้เราไปที่คำว่า create นะคะ จะมีรูปปุ่มบวกนะคะ หรือ create เป็นการสร้างห้องเรียนของมา เขาจะเลือกให้ว่า create new space นะคะ ก็จะมีทั้งแบบฟรี ใช้ Creator Toolkit ใช้ Collectible หรือว่าใช้ Your Template นะคะ ในแบบแรกนะคะ ให้เราเลือกแบบฟรีดูก่อนเนาะ ก็จะมีให้เราเลือกหลายรูปแบบมากเลย หนึ่งเลยคือเราจะสามารถ custom space ของเรานะคะ ได้เอง space ในที่นี้ก็คือหมายถึงห้องค่ะ คิดซะว่าเหมือนว่าเป็นห้องเรียนของเรานะคะ เราสามารถที่จะสร้าง space ของเราได้ โดยใช้โปรแกรม 3D 3 มิติอื่นๆเข้ามาค่ะ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะใช้โปรแกรม 3 มิติจำลองออกมา ในโปรแกรมนี้เขาก็จะมีตัวอย่างของห้องค่ะ ที่สร้างไว้แล้วว่าเราอยากได้รูปแบบแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามความชอบหรือขนาดของห้องให้เข้ากับปริมาณผลงาน ปริมาณชิ้นงาน หรือว่ารูปแบบการใช้งานของแต่ละท่านค่ะ ถ้าอยากให้เป็นแนว Exhibition Show ก็จะมีในเรื่องของแกลเลอรี่เข้ามา หรืออยากให้เป็นแนวห้องประชุมก็จะมีแบบ Auditorium นะคะ ที่จะใช้บ่อย หรือว่าเป็น Boardroom นะคะ ก็จะมีเป็น Lounge ให้นั่งประชุมกันเองนั่นเองค่ะ เมื่อเราเลือกห้องที่ถูกใจได้แล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่ออย่างเช่นนะคะ สมมติเราเลือกห้องนี้นะคะ เราก็จะสามารถคัสตอมได้ 3 แบบนั่นเอง 3 สี อยากได้เป็นโทนสีดำ สีอิฐ หรือว่าเป็นสีออกแนวน้ำตาลนั่นเองนะคะ สมมติว่าเราเลือกสีนี้นั่นเองค่ะ สีดำนะคะ เลือกเสร็จปุ๊บ เรากดคลิกเข้าไปเลยค่ะ จะเป็นการ create your space นะคะ หรือว่าสร้างห้องเรียนของเราขึ้นมานั่นเองค่ะ ห้องเรียนแต่ละห้องก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าเราอยากให้เป็นแบบไหนนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ มันจะมีหน้าจอประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อห้องเรียนได้เช่นกันนะคะ เบื้องต้นนะคะ ห้องเรียนที่เขามีมาให้เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะอัปโหลดสื่อการสอนหรือว่าผลงานของนักเรียนที่เราทำในนี้ได้เช่นกันนะคะ เมื่อเราเป็นเจ้าของห้องนะคะ อยากทำอะไรนะคะ ก็คลิกไปดูเครื่องมือประมาณนี้ค่ะ มีประมาณ 2-3 ตัว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตัวแรกนะคะก็คือ Backpack นะคะ ลองกดเข้าไปว่า Backpack เนี่ยมีอะไรให้เราเลือกบ้าง ในที่นี้นะคะของอาจารย์ไม่มีตัวอะไรให้เราเลือกค่ะ เราก็จะไปที่ตัวอื่นก็คือ Add Content นะคะ ตัวที่2นั่นเอง อยากได้อะไรใส่เข้าไปเราก็เลือกจะเป็นตัวที่มีมาให้อยู่แล้วในโปรแกรมนะคะ ก็สามารถเลือกได้ หรือไปเอามาจากด้านนอกก็ได้นะคะ ถ้าเราถนัดการปั้น 3D เนอะ เราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมตัวไฟล์ค่ะ ดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาได้ ขอยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเลือกจากที่มีนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหลายอย่างมาก มี Stuff มี Furniture ค่ะ มี Sketchfab มี Toolkit อะไรต่างๆนะคะ สมมุติว่าเราเลือกหมวด Stuff นะคะ แล้วก็เลือกตัวที่เราชอบ เช่น Cat ค่ะ พอกดคลิก1ครั้งนะคะ วัตถุ 3D เนี่ยค่ะ จะปรากฏขึ้นมาให้เราสามารถที่จะเลื่อนขยับหรือว่ากระทำกับวัตถุต่างๆได้นะคะ ถ้าเป็นสื่อการสอนประเภทไหนก็ดาวน์โหลดโปรแกรมตัวไฟล์3มิติเข้ามาค่ะ พอเอาเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะ set position นะคะ เขาจะแบ่งเป็นแกน x แกน y แกน z นั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าซ้ายขวาแล้วก็มุมบนนั่นเองค่ะ เป็น3แกนนะคะสมมติแกน x ไปซ้ายไปขวาแกน y ข้างบนข้างล่าง แล้วก็แกน z เป็นการดึงเข้าดึงออกเนี่ยค่ะ แล้วแต่ว่าเราอยากเซตให้เขาไว้ตรงไหน หรือว่าจะหมุนวัตถุ ให้ไปในทิศทางไหนบ้างค่ะ หรือว่าจะพิมพ์ก็ได้นะคะ หรือจะ สเกล ค่ะ ก็คือการย่อขยายของวัตถุนั่นเองค่ะ เลือกปรับรูปแบบตามความเหมาะสมของสื่อเราได้เลย ถ้าได้แล้วก็กด โอเคได้เลยค่ะ มันจะเป็นตัวอย่างของการนำ Asset นะคะ หรือว่าวัตถุโมเดล 3 มิติต่างๆเข้ามาค่ะ ถ้าเป็นสกุลไฟล์อื่น บางสกุลไฟล์ที่มีตัวการขยับนะคะ เขาก็จะสามารถขยับหรือเคลื่อนไหวได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้เรียน ผู้สอนนะคะว่าอยากได้โมเดลแบบไหนเข้ามา นี่ก็จะมีโหลดมาจากด้านนอกค่ะ โปรแกรมที่ถูกลิขสิทธิ์หรือว่าปั้นเอง ปั้นเองเนี่ยจะ ค่อนข้าง สะดวกที่สุด นี้เป็นตัวอย่างของ การนำ Asset เข้ามานะคะ โดยที่ Asset เนี่ย สามารถ เปลี่ยนรูป ขยายขนาดได้ค่ะ ตรงนี้สามารถ ขยายได้ ไม่มีในตัว โปรแกรมนี้นะคะ เราก็จะโหลดมา เราปั้นข้างนอก หรือว่าเราดาวน์โหลดมาจากโปรแกรมอื่นข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นการนำเข้าวัตถุ ถ้าไม่ชอบชิ้นไหนเราก็สามารถคลิกที่ใส่สิ่งนั้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกระทำกับเขาได้นะคะ สามารถที่จะลบวัตถุนั้นออกไปได้ ตรงนี้สเกลมา ค่อนข้างใหญ่แบบใหญ่มากเนี่ยค่ะ เราก็จะลบเขาออกก็ได้ หรือว่าจะกด อันนี้คือกด unlock นะคะ unlock สิ่งของเราก็จะสามารถ ขยับได้เช่นกันค่ะ วันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการนำเข้าวัตถุต่างๆค่ะ นอกจากการนำเข้าวัตถุแล้วนะคะ เราสามารถที่จะ chatting ค่ะ หรือว่า พูดคุยนะคะ กับท่านอื่นที่เข้ามาในห้องเดียวกับเราได้นะคะ ก็โดยการ พิมพ์ค่ะ ถ้ามีคนอื่นอยู่ในห้องนะคะ เขาก็จะเห็น ช่องสนทนาของเราค่ะ ว่าเราพิมพ์ว่าอะไรนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการเดินนะคะ เดินไปซ้ายขวาหรือการหมุนมุมกล้องนะคะ ขึ้นขึ้นเงยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเดินได้อย่างอิสระค่ะ เสมือนว่าเราไปในที่แห่งนั้นจริงๆนะคะ หรือการกดนั่งก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สามารถกดดูรูปนะคะ แกลเลอรี่ต่างๆเนาะ อย่างเมื่อกี้บอกสามารถใส่ข้อมูลใส่เนื้อหาเข้าไปใน ห้องเรียนเสมือนจริงของเราได้ค่ะ ต่อมานะคะจะพาไปทัวร์ห้องเรียนของผู้อื่นนะคะ เราสามารถกด Search ตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าเลือก Space ที่เราต้องการนะคะ ว่าตอนนี้อยากเข้าไปห้องไหน เขาก็จะขึ้นว่าห้องนี้ออนไลน์อยู่นะคะ มีทั้งหมดกี่ User ที่เข้าไปในแต่ละที่นะคะ ถ้าชอบห้องไหนก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็จะเป็นชื่อห้อง ชื่อคนสร้าง แล้วก็ชื่อ viewer ค่ะ ว่ามียอดวิวเท่าไหร่แล้ว มีคนกดหัวใจให้เท่าไหร่บ้างนั่นเองนะคะ จะยกตัวอย่างห้องเรียนที่เคย เป็นตัวอย่างที่เคยทำนะคะ ของนักศึกษานั่นเองค่ะ เราก็สามารถ search ชื่อห้องเรียนที่เราต้องการแล้วก็กด enter นะคะ 1 ครั้งค่ะ เราก็จะเจอห้องเรียนนะคะ ซึ่งมียอดวิวเท่าไหร่ มีคนกดไลค์เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นห้องเรียนที่สร้างขึ้นด้วย Metaverse นะคะ ผ่าน แพลตฟอร์ม อื่นๆผสมเข้ามาด้วยนะคะ ก็คือปั้นโมเดล3มิติจากข้างโปรแกรมภายนอกนะคะ และนำเข้านะคะ มาใส่ใน Spatial ของเราค่ะ ตัวนี้ก็จะให้ทำเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์เนาะ เป็นอวัยวะค่ะ ภายในนะคะ เกี่ยวกับโรค NCDs นั่นเองนะคะ ภายในก็จะมีหลอดเลือดต่างๆใช่ไหมคะ สามารถกดเดินนะคะ กดท่องไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ ว่าแต่ละอย่างเป็นอะไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งเราสามารถเคลื่อนไหวนะคะ ตัวละครได้อย่างอิสระค่ะ นะ สามารถเดิน กดเดิน กดซ้าย กดขวา กด Space Bar ก็เป็นการกระโดดนะคะ หรือว่าจะกด อื่นๆนะคะ เลข1 เลข2ค่ะ เลข3 เลข4 เลข5อย่างเงี้ยค่ะ เป็นการแสดงเนาะ interact ระหว่าง ผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกันนั่นเองค่ะ ก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างในโลกเสมือนหรือว่า Virtual World นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับ ร่างกายของมนุษย์ค่ะ ถ้าเข้ามาหลายๆคนนะคะ เราก็จะเห็นตัวละครอื่นๆที่กำลังเข้ามาหรือสามารถ chatting คุยกับเขาได้นะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเราสามารถที่จะนำสื่อค่ะ สื่อต่างๆนะคะ เข้ามาอยู่ใน ห้องเรียนของเราได้ เป็นสื่ออินโฟกราฟิก สื่อ motion graphic ต่างๆค่ะ ก็สามารถนำเข้ามาได้ แล้วก็สามารถคลิกดูได้หมดเลยนั่นเองนะคะ ไปกด นั่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เช่นกันค่ะ ในห้องถัดมานะคะ ก็จะแสดงค่ะว่าถ้าเป็นโรคเบาหวานนะคะ มันจะมีแบบ อาหารอะไรบ้างใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้เรา ชอบมากๆเลยใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันเป็นการจำลองค่ะ จำลองโลกเสมือน ซึ่งโลกของความเป็นจริงอะเราไม่สามารถ ขึ้นไปเดินบนอาหารได้ใช่ไหมคะ เราจะตัวเล็ก แบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะจำลองเป็นโปรแกรมสามมิติขึ้นมาให้เสมือนว่าเราเข้าไปอยู่ใน โลกของขนมนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในห้องเรียนเสมือนจริงเนาะ เป็นแนวทางให้ อาจารย์ทุกท่านหรือว่าผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสื่อของแต่ละคนได้นั่นเองค่ะ แต่วันนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ